วางแผนการเงินส่วนบุคคล
โอ้โหการวางแผนการเงินส่วนบุคคลทำไมฟังแล้วมันดูยิ่งใหญ่ดู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับณัฏฐ์พารวยครับผม
เอก Fin advisor ครับ
วันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรดีครับพี่เอกครับ
วันนี้เราจะมาคุยเรื่องของการวางแผนการเงินส่วนบุคคล
โอ้โหการวางแผนการเงินส่วนบุคคลทำไมฟังแล้วมันดูยิ่งใหญ่ดูจำเป็นไหมพี่ว่าต้องมีตังค์เยอะๆก่อนถึงวางแผนการเงินได้ครับ
จำเป็นไหมเหรอ จำเป็นไหมถูกอยู่ครึ่งหนึ่ง
อืม
นะครับก็คือคนมีเงินอยู่แล้วเนี่ย จริงๆอ่ะเขาอ่ะวางแผนกันอยู่แล้ว
คนรวยวางแผนกันใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
คนรวยวางแผนเงินกันอยู่แล้วเพราะเขาจะต้อง
เงินเขาเหลือเขาก็จะอย่างผมเนี่ยทำเกี่ยวกับหุ้นเขาก็จะวิ่งมาหาว่าเฮ้ยคุณนัทซื้อตัวไหนดีตอนนี้เงินเหลือทำยังไงดีแล้วถ้าเกิดวางแผนการเงินโดยรวมเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับพี่
หา วางแผนการเงินโดยรวมเนี่ยเดี๋ยว ค่อยๆบอกเป็นข้อๆไปเพราะ
อืม
มันมีหลายองค์ประกอบ
อ๋อ
นะ
มีหลายอย่างเนาะ
มันมีหลายอย่างมันมีหลายอย่างแต่ว่า เราจะมองว่าเอ้ยแล้วอย่างเราอย่างเงี้ยใช่ไหม
ถ้าอย่างคนธรรมดาอย่างเราเนี่ยเราจำเป็นต้องวางแผนการเงินไหมครับ
เราจะต้องคิดก่อนว่า คนส่วนใหญ่จะมองว่าเฮ้ยเราเงินน้อยไม่ต้องวางแผนมันก็ใช้หมดอยู่แล้วทุกวันเนี้ย
ใช่เอาเทียบกับตอนที่ผมจบใหม่ๆนะพี่ตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหอย่าว่าแต่วางแผนการเงินเลยแค่ใช้วางแผนการใช้เนี่ย
อืม อืม
ยังเหนื่อยเลยพี่
อืมใช่ไหม
แล้วถ้าเกิดอย่างนี้พี่จะแนะนำพวกเรายังไงดีถ้าเกิดน้องๆเนี่ยที่เพิ่งจบใหม่เงินเดือนอาจจะยังไม่พอที่จะเหลือเนี่ยทำยังไงให้มันเหลือทำยังไงถึงวางแผนหรือว่าเราต้องวางแผนยังไงให้มันเหลือพี่แนะนำหน่อย
อืมอ่ะเอางี้ผมยกตัวอย่างหลานผมแล้วกันนะ
อ่ะครับครับ
หลานผมเนี่ยเพิ่งเรียนจบได้2 ปี
อ๋อก็น้อง 20กว่า
อ่า ใช่เพิ่งจะแบบเรียนจบ
ตอนนี้เงินเดือนมันเท่าไหร่พี่ 15,000ไหม
เงินเดือนมัน20,000
โอ้โหแสดงว่า
เงินเดือนมัน20,000
20,000ก็ดีดีน่าจะเหลือ
มันใช้ได้อยู่มันใช้ได้อยู่
ครับ
นะครับก็ง่ายๆตอนมันยังเรียนอยู่เนี่ย
ครับ
นะครับตอนยังเรียนอยู่เนี่ย ได้เงินจากแม่เขาเนี่ยเดือนละ6,000
โอ้6,000ได้20,000ก็เรียกได้ว่าน่าจะเหลือเหลือน่าจะเหลือเหลือ
เขา เรียนมกรุงเทพ
โอ้มงเทพ 6,000
นะครับก็ 6,000เนี่ยเขาบอกว่ามันก็พอกินแหละพอกินพอใช้
แสดงว่าน้องต้องไม่ได้อยู่หอผมเดา
ใช่ไม่ได้อยู่หอ
โอ้ถ้าอยู่หอ 6,000ไม่เพราะค่าหอนี่ระเบิดระเบิดแล้วนะ
ไม่อยู่ไม่อยู่ค่าหอใช่
อื
อ่า
ม
คือตอนไปอยู่หอเนี่ยเขาก็อาศัยไปทำงานพิเศษเพิ่ม
โอ้ขยันด้วยโอ้ทางงานสุดยอดทางงานสุดยอด
<laughs> ทำงานพิเศษจ่ายค่าหอ อ่ะโอเค พอเรียนจบได้เงินเดือน 20,000
ครับ ครับ
ก่อนเรียนจบเนี่ยเขาก็สงสัยว่าระหว่างผมกับแม่เขาเนี่ย ได้เงินเดือนกันหลายหมื่น ทำไมดูไม่พอใช้
โอ้เรามีภาระเยอะนะ
เขาเขาก็จะคิดว่าโหนี่ถ้าเขาได้เงินเดือนอย่างพวกผมกับแม่เขา เขาน่าจะเหลือเลยเหลือเยอะ เพราะตรงนี้เขาใช้แค่60,000
ใช่ อืม
พอวันหนึ่งที่เขาได้มา20,000
ใช่อ่ะตอนนี้เงินเดือนเดือนนี้ออกมาแล้ว20,000
อ่า 20,000เนี่ยเขาก็บอกว่าโหเขาเหลือใช้มาก นะครับช่วงแรกนะ <laughs> ช่วงแรก
อ่า
แล้วเขาก็จะเข้าวงจรของพวกเราทุกคนคือ
ก็คือเราเริ่ม
รายจ่ายเนี่ยมันจะเข้ากับรายได้ มันจะเข้ามาเท่ากัน
เพราะว่าเรา เดี๋ยวผมนึกย้อนไปก่อนนะเราก็จะเริ่มหาเสื้อผ้า
อืม อืม
เริ่มมีปาร์ตี้
อ่า
เราก็จะเริ่มอยากจะหิ้วอะไรที่มันแพงขึ้นกว่ากระเป๋านักเรียน
อ่า อืม แน่นอนนะครับ
อัดอั้นตันใจมา
ถูกต้องก็ล่าสุดนะเห็นเพิ่งมันไปถอยมา iPhone 15 Pro Max
โอ้โหนั่นก็รอไปกี่เดือนแล้ว
ตัวละ 40,000กว่าบาท
ก็เงินเดือน3 เดือนโดยไม่เงินเดือน2 เดือนโดยไม่ต้องกินแล้วก็ไม่พอด้วยนะ
ใช่ก็เขาก็ใช้วิธี
กลายเป็นรายจ่ายละ
จ่ายไป20,000ครึ่งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ผ่อน10%อีกครึ่งหนึ่ง
โอ้ก็ยังเดี๋ยวนี้มีดาวครึ่งด้วยเหรอ
มีดาวครึ่งมีดาวครึ่ง
ผมเพิ่งรู้แล้วเนี่ยผมนึกว่าผ่อน0% 10 เดือนก็โอ้เดี๋ยวนี้มีดาวด้วยโอ้
มีดาวครึ่ง ดาวครึ่งดาวครึ่ง
iPhone ต้องดาวแล้วครับอีกหน่อย
ดาวครึ่งอ่ะโอเค
iPhone เป็นแสนแล้วพี่นะ
ตอนเนี้ย
อ่ะแล้วอย่างเงี้ยทำยังไงต่อ
ผ่านไปปุ๊บเนี่ยเขาก็ <coughs> เงินเดือนเขาก็จะพอดีกับรายได้แล้วเอ้ยไม่ใช่รายจ่ายพอดีกับรายได้
อ๋อคือรายได้มันเท่าเดิมแต่รายจ่ายมันเริ่มวิ่งขึ้นมา
อ่า ใช่วิ่งตามรายได้เข้าไปปั๊บเขาก็จะรู้สึกเหมือนกับพวกเราทุกคนคือ น่าจะได้เงินเดือนเยอะกว่านี้
เราก็ต้องขยันถูกไหม
ใช่เขาก็จะแบบ ไอ้อย่างเราเนี้ยมันก็เหมือนเขาวงจรมันจะเข้ามาเหมือนกันทุกคนก็คือพอรายได้เราขึ้นใช่ไหมรายจ่ายเราก็ตามติดแล้วเราก็จะรู้สึกว่า เราน่าจะมีรายได้เยอะกว่านี้เราถึงจะเหลือ
ถูกต้องเพราะว่าเริ่มปลายเดือนเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนก็ต้องอาศัยมาม่าแล้วนะเราแต่มนุษย์เป็นคนเป็นสัตว์ที่ปรับตัวได้ง่ายนะพี่ต้นเดือนเราจะกินเยอะแต่พอเงินเราไม่มีเราก็จะไม่ค่อย
อ่า อ่า ครับ กินน้อยได้
<laughs> เราจะกินน้อยได้
อ่ะ
เออถ้างี้ถ้าเกิดพี่วางแผนการเงินพี่ก็วางแผนให้กินน้อยตั้งแต่แรกเลยอย่างนี้ถือว่าเป็นการวางแผนการเงินไหมพี่
นะครับ ได้นะ
ได้ใช่ไหมนะโอ้โห
ได้นะเราก็ประหยัดตั้งแต่แรกเลยอืม
ก็เจ๋งแต่คราวนี้มาฟังพี่เอกดีกว่าว่าพี่เอกมีอะไรแนะนำน้องๆบ้าง
ครับก็อันดับแรกเนาะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เราบอกว่าทุกวันเนี้ย
อืม
แค่ใช้ให้มันชนเดือนเนี่ยมันก็ยากแล้วใช่ไหมแล้วจะมาให้เหลือเก็บ
มันก็ยากแล้วมันก็ยากแล้ว ใช่
นะครับโอเคถ้าตามหลักวิชาการเลยเนี่ยการวางแผนกันเขาจะบอกว่า เราควรจะเก็บ 10%ของรายได้
ก็คือออกมา20,000เนี่ย
เก็บ 4,000
หยอดกระปุกไว้ก่อนเลย 2,000
เอ้ยเก็บ 2,000 อืม
อืม
เก็บ 2,000 ทำไมถึงเป็น 10%นะครับ
เออทำไมถึง10%เนี่ย
ก็คือ ตามหลักวิชาการแล้วเนี่ยเขาก็มีการวิจัยแล้วมาแล้วว่า 10%เนี่ย เราเนี่ยจะอยู่ได้โดยไม่เดือดร้อนมากเกินไป
หมายถึงว่าถ้าเราเก็บ10%ไป
เราจะเหลือ 18,000
18,000แล้วเราก็จะเหลือในกระปุก2,000
ใช่เราจะสามารถ
อ๋อชีวิตเราจะไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ถูกไหม
ใช้ชีวิตไม่ ต้อง ไม่ได้แบบต้องมาประหยัดมาม่าตั้งแต่ต้นเดือนกันตลอดเดือนเพื่อจะ
อ๋อ คือ10%เนี่ยจะไม่กระทบชีวิตจากที่เคยเป็นอยู่ถ้าเกิดตอนนี้เดือนชนเดือนให้เริ่มที่10
ถูกต้อง ใช่ ให้เริ่มที่10%แต่ว่าบางคนก็จะบอก
เดี๋ยวผมไปลองมั้ง
โอ้โหไม่ไหวว่ะ10%ก็ไม่ไหว 5%เลยอ่ะ
5%ก็ยังดี
20,000 เนี่ยเก็บ1,000เดียว
21,000ก็น่าจะได้อยู่นะพันเดียว
อ่า ง่ายๆนะครับผมแนะนำว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมจะให้บอกว่า เหมือนทำเงินหายทุกวันวันละ10 บาท
ทำยังไงดีพี่
ทำเงินหายทุกวันวันละ10 บาทเนี่ย
หยอดกระปุกวันละ10 บาทได้ไหม
ใช่
คือมี
เราผูกละ10 บาท
เหรียญมาเราก็หยอดเลยดีกว่าถ้างั้นถูกไหม
เอ อเก็บเหรียญอย่างเดียว
ถ้า ถ้า10 บาทไม่พอได้300พี่ไม่พอ
มันไม่พอมันน้อยไปถูกไหม
เออมันต้องแบงค์ยี่
มันต้อง
แบงค์ยี่ได้ไหม
วันละ20 บาทหยอดไป อืม20 บาทก็ได้เท่าไหร่
สำหรับน้องเงินเดือน20,000ก็
600เอง
600
เห็นไหม
600 เพราะอยากกินหมูกระทะแคะอีกอะทำไงอะ
มันเป็น ไอ้นี่มันเป็นอะไรครับผมมองว่าเราอย่าไปสนว่ามันจะมากหรือน้อย
อ๋อ600นี่ยังไม่ได้ชาบูเลยนะ
เฮ้ยได้ตีน้อยไง
อ๋อตีน้อยได้อยู่โอเคโอเค
อ่าแต่ว่า
อ่ะ tie-in ตีน้อยแล้ว
มันเป็นสำคัญมันไม่ใช่อยู่ที่เรื่องเงิน
อืม
สำคัญคือทำให้มันเป็นนิสัย
อืม
พอเราหยอดทุกวันเนี่ยมันก็จะเป็นนิสัย
อ๋อเก็บให้เป็นนิด
เก็บให้เป็นนิสัย
อ
อืมื
ม
พอเราเริ่มเก็บเป็นนิสัยปุ๊บเนี่ยแล้ว เราก็จะรู้สึกว่าเราอยากจะเก็บเพิ่มได้
แล้วตอนนี้พี่เอกเก็บเป็นนิสัยอย่างนี้ด้วยไหม
ใช่ครับ
โอ้
เก็บเป็นนิสัยอย่างนี้ครับ
ยเจ๋งเจ๋งกว่าผมอีกครับ
มีรายได้มาเราก็ เก็บนะอย่างพวกเรานี่นะ
ครับ
รายได้เนี่ยมันไม่ได้เป็นเงินเดือนเพียว
ใช่ใช่ใช่
มันจะมาแบบไม่แน่ไม่นอนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเอาตรงนั้นเนี่ยเราก็หัก
ใช่
10%ของตรง คอมมิชชั่นที่ได้
อืม
รายได้เข้ามาเท่าไหร่ไม่รู้ ก็หัก 10%เลย
หักไปไว้ไหนดีพี่ที่มันจะปลอดภัย
เราก็ต้องมีที่เก็บ
หมายถึงปลอดภัยจากการที่เราจะเอาไปใช้
<laughs> เราไปใช้
<laughs> พอถึงเวลาเราไม่มีเราขุดมาก่อนนะใช่ไหมเราขุดมาก่อน
อ่าเราต้องมีที่เก็บที่มัน
เออจะไปเก็บที่ไหนจะไปเก็บที่ไหนดีพี่เอก
เอาออกยากๆถ้าฝังดินเนี่ยเก็บฝังดินเนี่ยเก็บยากไหม้
โอ มันก็น่าจะยากตอนนี้หาดินลำบากแล้วพี่
เก็บยาก เก็บยากแล้วก็เอาออกมายากด้วยไหม
อ๋อออกมายากมากออกมายากมากจะมีอะไรเนาะ
เราต้อง อืม มันก็มีอยู่ หลายอย่างเนอะ
เออ
มีหลายอย่างที่เราเก็บถ้าเกิดว่าเข้าบัญชีออมทรัพย์เนี่ยเอาออกง่าย
ง่ายเลยเดี๋ยวนี้ใช้แอปพี่
ใช่ใช่ใช้แอปก็คือ
โลกสวยด้วยมือเราในแป๊บเดียวสแกนจบ
อ่าผมเคยลองแล้วก็คือเรามีบัญชีที่ ไม่มี ATM
เราไม่มี ATM เรามีแอปไง
ใช่แต่เรามีแอป
หรือเราไม่มีแอปก็ได้เหรอ
ก็อย่างที่ผมบอกว่าผมเคยลองว่าเราเปิดบัญชีแบบไม่มี ATM เราก็นึกว่ามันจะถอนง่าย ไอ้ยว่ามันจะถอนยาก
นึกว่าถอนยากใช่ไหม
เปล่าเราก็โอนจากบัญชีที่ไม่มี ATM มาที่บัญชีที่มี ATM
อ๋อสมัยก่อนถูกต้องเออนึกถึงสมัยก่อนเราต้องหาตู้มันจะกดด้วยบัตรตู้เดียวกันถูกไหม
แล้วเราก็ถอนได้ <laughs> เออ อ่าแล้วเราก็ถอนได้
เราก็ต้องไปเดินหาตู้โน้นตู้นี้เออใช่ใช่ใช่ก็เสียค่าธรรมเนียมไป
ถอนได้เหมือนเดิม ใช่ เออหรือไม่ก็ เดี๋ยวนี้เรา QR สแกน
แต่ตอนนี้
QR จ่าย
มันสบายมากเลย
เราก็เลือกบัญชีเลยจะจ่ายบัญชีไหน
เออมันก็ง่ายอ่ะแล้วมันจะอยู่ยังไงอ่ะพี่
ก็เก็บไม่อยู่ไหมอะ เก็บไม่อยู่อ่า
และอะไรบ้างที่พี่จะแนะนำว่าเฮ้ยให้เราเนี่ยเก็บได้ทีละน้อยๆแล้วก็เอาเงินออกมายากกว่านี้หน่อยแต่ไม่ต้องยากมากนะ
อ่าอ่าอ่า
เอาขอให้ยากกว่านี้หน่อย
ก็อย่างนี้ ตอนนี้ อันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวตอนนี้ผมเริ่มทำงานได้ประมาณสัก5 ปีแล้ว
อ่าฮะ
ผมก็มีความรู้สึกผมอยากเก็บเงินแต่ผมเก็บไม่ได้เหมือนกัน
อืมมันเป็นปัญหาของทุกคน
เออเพราะผมก็เก็บไม่ได้เอ๊ะ
เป็นปัญหาของทุกคน
เงินมันหมดทุกทีเลยแต่ว่ามันไม่ได้ติดลบมันก็พอดีสิ้นเดือนนะ
ใช่
มันก็พอดีสิ้นเดือนเราอยากได้อะไรเราก็ซื้อบ้างแต่มันก็หมดสิ้นเดือนพอดี
อืม
นะครับทำไงดีผมก็ไปมองถึงผลิตภัณฑ์การเงินตัวหนึ่ง
ตัวไหนพี่
ก็เป็น ประกันสะสมทรัพย์
โอ้อันนี้ฮิตมากฮิตมากวัยรุ่นฮิตมากฮิตมากๆนะ
อืม ณ ตอนนั้นเนี่ยผมไม่ได้มองเรื่อง เงินคืนหรืออะไรนะแต่ผมมองว่า มันเนี่ย จะเป็นตัวที่บังคับให้ผมเนี่ยออมทุกเดือนได้
อืม
เพราะพอเราทำปุ๊บ มันเหมือนแบบมันมีสัญญากันนะว่า ฉันจะต้อง
ต้องฉันจะต้องจ่าย
เก็บฉันต้องจ่ายทุกเดือนนะ
เออพี่เอกนี่เก่งนะเนี่ย
แล้ว ถอนไม่ได้
ถอนไม่ได้ถอนแล้วขาดทุนดิ
<laughs> ถอนไม่ได้มันไม่มีข่าวแล้วค่ะดูมันถอนไม่ได้เลยต่างหากถูกว่ามันไม่มีให้ถอน
เออ ก็มันมีเวรคืนใช่ไหมเขาเรียกว่าเวรคืนใช่ไหมใช่ก็ขาดทุน
แต่ว่ามันต้องปิดเลยไง แล้วแต่อย่างน้อยเนี่ยมันมีรางวัลให้เราปีหนึ่งมีรางวัลให้เราสักครั้งหนึ่ง
แต่ก็ อืม เอาไหมเขาเรียกว่าอะไรนะเงินคืน
ในการที่เราเก็บก็มีเงินคืน มันก็ทำให้เราเนี่ยเริ่มวินัยเริ่มวินัยทางการเงินแล้วตอนนั้นอ่ะ ตอนนั้นผมเงินเดือนเท่าไหร่วะเนี่ยนะ20,000นิดๆแต่ว่าผมเก็บประกันสะสมทรัพย์เนี่ยเดือนละ1,000
โอ้ก็เดือนละพันก็ปีละ 12,000นะครับ
เดือนละ 1,000 บาท เดือนละ1,000 บาทนะก็
ปีละ 12,000นะครับไม่น้อยนะครับ
ตกอยู่ประมาณเท่าไหร่เองอ่ะ ถ้าเทียบกับรายได้ตอนนั้นเนี่ย ก็ตกอยู่ประมาณไม่ถึง5%ดีเพราะว่ามัน 20,000
อืม อืม
เงินเดือนผม20,000นิดๆนะ
อ่าฮะ
มันก็จะไม่ห้าก็คือ4%ประมาณ
ก็กำลังดีกำลังดี
4% ก็ พอเรามี ประกันต้องจ่าย ปุ๊บมันก็เหมือนเป็นรายจ่าย
ใช่
คงที่ตัวหนึ่ง ที่เราต้องจ่ายทุกเดือนเหมือนเราผ่อนอะไรบางอย่างอยู่
อืม
นะครับ นี่มันอยู่ได้ว่ะเอ้ยมันก็พอใช้นี่
ครบไหมพี่ถามหน่อยครบไหมอันนั้นอ่ะครบสัญญาไหม
ครบสิ
โอ้โห
ครบสิทุกวันนี้ยังได้เงินคืนอยู่เลย
โคตรเก่งเลยโคตรเก่งเลย
ทุกวันนี้ยังได้เงินคืนอยู่เลยก็อุ้ยจ่ายเท่าไหร่15 ปีมั้ง
อ่า
จ่ายแบบเออจ่าย15 ปีแต่ว่ามันน้อยมากไงมันได้ทุกวันนี้ได้ยังเป็นเช็คอ๋อโอนเข้าบัญชีแล้ว
ผมก็เคย อืม
ผมก็เข้าบัญชีปีละ2,000เอง
แต่มันน้อยมากใช่ไหมถ้าเทียบกับเราเพราะเรายิ่งโตขึ้นอ่ะมันมีทั้งสองอย่างหนึ่งคือเราใช้เงินมือใหญ่ขึ้น
ใช่ใช่ เงินเดือนเยอะขึ้น
สองไอ้ของไอ้กะเพราที่เราเคยกินตอนพี่จบใหม่ตอนพี่จบใหม่พี่กินกะเพราจานเท่าไหร่ ข้าวจานหนึ่งอ่ะพี่เท่าไหร่เมื่อก่อน
25 บาท
25 3เออสมัยเรานะตอนนู้น25 30
อ่า 25 30
ตอนนี้ล่ะ40 50
50 ตอนนี้50จะ60แล้ว
50ยังจะหาไม่ได้แล้วกะเพราหมูไก่นะ
50จะ 60แล้ว นะครับอืม
60เพราะงั้นเนี่ยเขาเรียกว่า ก็เงินเฟ้อถ้าเราเก็บไม่ถูกที่เนี่ยเงินก็แต่สมัยก่อนอะผมไม่ต้องพูดถึงหรอกผมเคยทำงานออมทรัพย์แต่ว่าจ่ายได้ปี2ปีแล้วมันก็หลุดไปตามเวลา
ใช่ ถูกต้อง อ๋อ
อย่างผมก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งผมจะก่อนหนี้ ซื้อรถ แล้วมันก็ลด
เอ้ยอันนี้มันไม่ใช่เงินเก็บแล้ว
แต่เราซื้อรถเพื่อไปทำธุรกิจต่อไง
<laughs> อ่ะ อันนี้ถือว่าได้อยู่
นะใช่ไหมล่ะเราดีกว่าเงินไปลงขวด
นะครับ อืม
เพราะของผมเนี่ยก็จะ ตั้งวงรอแล้วทุกวันเมื่อก่อนยังทุกวันศุกร์นะ
อืมอืมอืม
ตอนนี้เนี่ยทุกวันที่ฝนตกแล้วฝนไม่ตก
ตรงเนี้ยคุณนัทพูดมาเนี่ยดีมีประเด็นนะครับเรื่อง
อ่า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 ไหนพี่แนะนำหน่อยพี่แนะนำหน่อย
เรื่อง เรื่องซื้อรถใช่ไหม
อืม
มันเป็นหนี้
ใช่
แต่ว่าทุกคนหลายคนเนี่ยจะกลัวคำว่าหนี้
อืม
แต่จริงๆหนี้อ่ะ
เขาบอกว่าอะไรนะ ไม่อยากจนอย่าเป็นหนี้
อืม ไม่อยากจะจับเป็นหนี้แต่เราเคยเห็นไหมธุรกิจที่เขารวยกันเป็นพันล้านหมื่นล้านเนี่ย
ผมมีหนี้ทั้งนั้นดูสิไปดูสิในตลาดหลักทรัพย์ใครไม่ก่อหนี้
<laughs> มันมีหนี้ทุกที่ มันมีหนี้ทั้งนั้น บริษัทไหนไม่มีหนี้
ในวงการลงทุนเขาเรียกว่าความ สินทรัพย์เป็นของเราความเสี่ยงเป็นของแบงค์ที่ผมคิดแบบนี้
<laughs> จริง
สินทรัพย์เป็นของเราความเสี่ยงโยนให้เป็นของแบงค์
ถูกต้องนะครับ
แล้วถ้าเราเป็นอะไรไปก็แบงค์ยึดเพราะฉะนั้นเราต้องผมก็เลยทำได้ไงประกัน cover
เป็นเรื่องของแบงก์ อื มอ๋อ
สินเชื่อ รถคันแรกผมก็กระบะนะพี่ผมก็ทำประกัน
อืมอืม
AIA เมื่อก่อนนะเขามี AIA ที่คุ้มครองสินเชื่อ คือพอซื้ออะไรใหญ่ๆปุ๊บที่เราต้องผ่อนเนี่ยผมจะทำประกันให้ cover หมดเลย
อ่า
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะต้อง เป็นอะไรไปแต่อย่างน้อยถ้าเราตายไปเนี่ยของสิ่งนั้น
รถคันนี้ยังอยู่
ไม่ว่าจะเป็นรถไม่ว่าจะเป็นบ้านไม่ว่าจะเป็นคอนโดมันต้องยังอยู่โดยที่คนข้างหลังเราไม่ต้องเดือดร้อนเนี่ยก็เป็นสินทรัพย์ได้เลยเฮ้ยก็ดีนะใช้ผลิตภัณฑ์หลายอย่างควบคู่กันไป
อืม อืม อ่า ตรงเนี้ยเดี๋ยวเรามาคุยกัน
มันอยู่ในเรื่องการวางแผนไหมพี่
อ่ะแน่นอนอันนี้เขาเรียกเรื่องของการ
แสดงว่าผมก็มีความรู้อยู่บ้าง
ปกป้องความเสี่ยงเรื่องของการไม่ใช่ปกป้องอย่างเรียกบริหารความเสี่ยง
อ่า โอ
แต่เป็น้ ความเสี่ยงทางการเงิน
ใช่ใช่ใช่
เราต้องเรียก อันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันเป็นหัวข้อ
วันนี้ขอให้พี่ปูพื้นอีกสัก
เรื่อง อันนี้เราคุยกันเรื่องนี้ก่อนนะเพราะว่าอย่างเนี้ยสังเกตเห็นไหมครับว่า
เบสิกสักอย่างหนึ่ง
ผมเองเนี่ยพอเริ่ม ใช้ประกันสะสมทรัพย์เป็นตัวช่วยเก็บเงิน
อืม
นะครับก็คือนี่อย่าเรียกว่าช่วยสร้างวินัยดีกว่า
ช่วยสร้างวินัยในการเก็บเงิน
ช่วยสร้างวินัยที่ทำให้เราเก็บเงินได้มีนิสัยในการเก็บเงินพอ เราจ่ายประกันสะสมทรัพย์หมดแล้ว
อืม
เราก็ยังสามารถที่จะเก็บเงินต่อได้ด้วยตัวเองได้ละ
แสดงว่าพี่ก็ได้เงินมาก้อนหนึ่ง
อ๋อตัวกรมธรรม์ยังไม่จบเลยทุกวันนี้
ฮะ
<laughs> ยาวมาก
เหรอก็ดีก็ดีถือว่าเป็นการออมระยะยาว
ยังจ่ายอยู่ ยังจ่ายอยู่ ผมก็ไม่ต้องจ่ายประกันจนนั้นละแต่ผมไป
อืมอืมอืม
ออมอย่างอื่นต่อนะครับมันทำแต่ว่ามันทำให้เราอ่ะ มีนิสัยว่าเราออมได้ละ
อืม
เราออมได้แล้วจากเดิมที่เรารู้สึกว่า เราเก็บเงินไม่ได้เลยต่อให้เรารู้ว่า ออมก่อนใช้ทีหลัง
ใช่
ว่าสูตรทุกคนก็จะเดี๋ยวนี้ทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้แหละว่า เมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็น รายได้ใช่ไหมลบรายจ่ายแล้วค่อยไปออมเหลือเท่าไหร่แล้วค่อยออม
อืม ใช่
เดี๋ยวนี้ทุกคนก็จะรู้ว่า
เพราะไม่เหลือจะออมยังไงอ่ะ
ถูก
อ่า
ทีนี้พอแต่ส่วนใหญ่มันไม่เหลือไง
ส่วนใหญ่ไม่เหลือเฮ้ยเราต้องใช้ให้มันพอดี
ทีนี้พอทุกคนก็จะถ้าทุกคนเห็นตามคลิปกูรูทั้งหลายก็จะมี รายได้ปุ๊บหักเงินออม
อืม
แล้วค่อยไปจ่าย
ออมก่อนใช้
อ่ะออมก่อนใช้ทีนี้
ใช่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 
พอเราออมก่อนแล้วเราก็ใช้เสร็จแล้วพอใช้แล้วมันไม่พอเราก็ไปดึงเงินที่ออมไว้ต้นเดือนออกมาใช้
มันก็ดีกว่ายืมคนอื่นพี่อย่างน้อยยืมตัวเอง
อ่า ใช่แต่ สรุปสุดท้ายก็คือผลลัพธ์คือมันไม่มีออม
ใช่เราก็เลยต้องหาที่ออมที่มัน
เราก็เลยต้องหาที่ออมที่มันเอาออกมาใช้ไม่ได้
อ่ะใช่ออกมาใช้ยากหน่อยแต่บอกว่าไม่ได้ดีกว่าพอไม่ได้มันน่ากลัวมันไม่น่าออม
เออ อ๋อโอเคโอเค
อ่ะยากหน่อยเอายากหน่อย
มันยากหน่อยอ่ะนั่นแหละมันก็เลยทำให้ เราเนี่ย ฝึกวินัยแล้วเฮ้ยโอเคเราโดนออกไป10%นะ
อืม
เงินเราเนี่ยเฮ้ยมันก็อยู่ได้ชีวิตมันก็ ปกติเลยนะผม
ก็กินได้ใช่ใช่ใช่
ก็กินได้ปกติใช้จ่ายได้ปกติไอ้เงินที่หายไป10%มันก็ไม่ได้กระทบอะไรกับเราก็ทำให้แบบถึงบอกว่างานวิจัยเนี่ยเขาก็วิจัยมาจนแบบ แน่ใจแล้วว่าไอ้10%เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยยังสามารถที่จะใช้
อืม ใช้ชีวิตได้ใกล้เดิมโดยไม่เดือดร้อน
คุณภาพชีวิตเราเนี่ยเออยังใกล้เคียงเดิมมาก
ต้องไปลองว่ะต้องไปลองว่ะพี่ต้องไปลอง
เออ ต้องไปลองใช่ไหม
เพราะส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้สิ่งที่จะบังคับให้เราออมได้ทุกเดือนก็คือหนี้นะสำหรับผมอะนะ
อ่า
ก็ไปก่อนเลยเฮ้ยเดือนนี้จ่ายค่าเบี้ยประกันเท่าไหร่จ่ายค่าบ้านเท่าไหร่ค่าคอนโดเท่าไหร่ค่ารถเท่าไหร่ก็จะไปก่อน
อืม เบี้ยประกันนี่ไม่เรียกหนี้นะ
เอาผมถือว่ามันเป็นหนี้ที่จะสร้างรายได้ในอนาคตแต่เราทำให้มันเป็นหนี้ไงพอมีหนี้เราต้องใช้ก่อนใช่ไหม
<laughs> แต่เป็นรายจ่าย อ่า อ่า ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันเป็นรายได้บางทีเราอาจจะอยากไปเป็นคืนก็ได้นะ
เออจริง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 เหมือน
<laughs> คือบางคนเนี่ยอาจจะแบบเห็นเงินไม่ได้เห็นเงินแล้วอยากใช้ใช่ไหมทุกคนน่ะมีกิเลสเดี๋ยว
อืมอืม อืม
iPhone ออกมาอีกแล้วเดี๋ยวมีรถไฟฟ้าอีกแล้วพี่มีมอเตอร์โชว์มายัง
อ่า
พี่อย่าไปนะถ้าพี่ไปพี่อาจจะอยากได้สักคันเนี่ยพอเราคนเราเนี่ยพอเราดูสื่อเยอะๆแล้วเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยอยากได้แล้วมันก็เป็นสิ่งที่เราเสียทรัพย์
<laughs> ไม่ผมใช้วิธีคาดโทษไว้ก่อน
ก็คือตามไว้ก่อนใช่ไหมแต่ผมไม่ได้ผมไปดูไม่ได้เลย
เราคาดโทษมันไว้ก่อนนะว่า เราอยากได้แต่เราต้องคาดโทษมันไว้ก่อนว่าโอเค อันนี้คือเป้าหมายทางการเงินอันหนึ่งไงอะไรอย่างนี้
โอเคเพราะงั้นวันนี้สรุปรวมๆก็คือพี่เอกบอกว่าเฮ้ยไอ้น้องๆถ้าเกิดเองยังเก็บเงินไม่ได้เอาเริ่มจาก10%ก่อน
ใช่
ถูกไหม
ก็คือง่ายๆนะครับว่า
ก่อนที่จะไปใช้
ไม่ว่าจะ มีฐานะทางการเงินแบบไหน
อืม
นะครับจะมากจะรวยมากหรือมีเงินน้อย
อืม
นะครับ สิ่งสำคัญเนี่ย มีอยู่2เรื่องเท่านั้นเองก็คือเรื่องแรกก็คือ รายได้เนี่ยพอกับรายจ่าย
อ่า
นะครับต้องพอกับรายจ่ายนะครับถ้าทุกวันนี้ไม่พอ ไม่รู้แหละต้องทำยังไงให้มันพอให้ได้
ถ้างั้นก็ต้องเปลี่ยนเป็นเอารายจ่ายให้พอกับรายได้น่าจะง่ายกว่านะพี่เอกนะ
เออใช่ใช่นะครับใช้ร้อย
คือหาได้100 ก็ใช้100แล้วกันอย่าไปใช้ 120
นะครับเออแล้วสองเนี่ย ทำให้มีเงินเก็บให้ได้
ก็กินน้อยลงอีกนิดนึง
ถูกต้อง
อาจจะไดเอทสักมื้อหนึ่งพี่
เออเออ
อะ
เออ
สามมื้อเยอะไปเดี๋ยวนี้
เรา เราสมมติว่าคุณบอกว่าคุณต้องกินตีน้อยอาทิตย์ละครั้ง
เออ เออ
เอ้ยอาทิตย์ละครั้งเนี่ยในหนึ่งเดือนคุณต้องกินทุกอาทิตย์เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะมี4อาทิตย์คุณต้องกินตีน้อย4ครั้ง
อ่าฮะ อืม
คุณอาจจะยอมงดตีน้อยหนึ่งครั้ง
เพื่อให้เหลือเก็บ
เพื่อให้เหลือเก็บคุณก็จะมีเก็บประมาณสัก300
เออ
บาท เดือนหนึ่งคุณก็มีเก็บละ 300
หรือไม่ก็ไปทำ IF เนี่ยจะเหลือประมาณ2มื้อ <laughs> ได้สุขภาพด้วย
<laughs> สุขภาพด้วย
ได้ประหยัดเงินด้วย ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่นะพี่ก็ลองหาทางกันดูลองหาทางกัน
นะครับ พอ มีเงินเก็บแล้ว
อืม
เดี๋ยวมาดูกันต่อไปครับว่าแล้วเราจะบริหารกันยังไงเราจะทำยังไงกับเรื่องของการวางแผนการเงินครับผม
ถ้างั้นเดี๋ยว EP นี้เราจบด้วยการที่พี่เอกแนะนำนะครับว่าเก็บ 10% เอาให้ได้ก่อนไปทำบันไดขั้นแรกให้ได้ก่อนเนาะก็คือการทำให้เงินเหลือ
ใช่แล้ว ถูกต้อง
หรือว่าหาวิธีที่เพื่อนๆอาจจะมีวิธีอะไรก็ได้ก็ลองแนะนำกันดู
ลองแนะนำกันดูได้นะครับคอมเมนต์กันมา
อาจจะลองใต้คลิป
ว่า
ดูว่าใครมีสูตรอะไรอย่างพี่เอกก็ออมทรัพย์ใช่ไหมอย่างผมก็อาจจะก่อหนี้
ผม ทุกวันนี้ผมเก็บแบบนี้อยู่ครับอะไรเงี้ย ใช่ อ่า
ขึ้นมาเพื่อให้ผมอย่างน้อยเหลือของก็ยังดีกว่าลงขวด
ใช่ อืม <laughs> นะก็คอมเมนต์กันมาได้ว่าทุกวันนี้แต่ละคนมีวิธีการเก็บออมเงินกันแบบไหนบ้างเผื่อเป็นไอเดียให้กับคนอื่นๆ
<laughs> อ่ะ ใช่แล้วถ้าไอเดียดีเดี๋ยวเราจะเอามาทำคลิป
เนี่ย
สนุกสนุกกัน
เรามาทำคลิปขยายความกันให้อย่างบางคนเขาอาจจะมีซิกจารู้จักไหม
ไม่รู้จัก
เก็บเงินลงขวด6แบบ6ชนิด
เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยว EP หน้าเลยต่อซิกจาก่อนดีกว่าเดี๋ยวพี่เอกลืมโอเคถ้างั้นวันนี้ผมณัฏฐ์พารวยกับ
มีคุยกันนะ เอก Fin advisor
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ